มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน พายุถล่มฝนกระโชกแรง ลูกเห็บตกหลายพื้นที่ เสาไฟฟ้า ต้นไม้หักโค่น ทับบ้านเรือนของประชาชน ยี่สิบเก้า พฤษภาคมที่ผ่านมาจากมรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังปานกลางที่พัดปกคลุมทะเลอันดามัน ภาคใต้และอ่าวไทย จึงทำให้เกิดฝนฟ้าคะนองและลมกระโชกแรง รวมทั้งมีลูกเห็บตกในหลายพื้นที่ของอำเภอระแงะ จังหวัดนราธิวาส นายวิมุตติ อำนักมณี นายอำเภอระแงะเปิดเผยว่านอกจากมีฝนตกหนักลมกระโชกแรงแล้ว ยังเกิดปรากฏการณ์ที่น่าประหลาดใจก็คือ ได้มีลูกเห็บตกในหลายพื้นที่ของอำเภอระแงะ ทำให้ไฟดับหลังคาและก็บ้านเรือนของประชาชนได้รับความเสียหาย ต้นไม้หักโค่นลงทับบ้านเรือนแล้วก็เสาไฟฟ้าล้มทับพาดถนนในหลายพื้นที่ โดยที่หมู่ที่เจ็ดตำบลบางโงสโต เสาไฟฟ้าหักโค่นจำนวนสองต้น หมู่สองตำบลบางโงสโตต้นไม้ล้มทับหอสูงของชคต.บางโงสโต รวมทั้งกระเบื้องหลังคาได้รับความเสียหาย ส่วนหมู่ที่เจ็ดตำบลตันหยงมัด ร้านเฟอร์นิเจอร์พิกุลทองและกระเบื้องหลังคาปลิวว่อนได้รับความเสียหาย ไม่มีผู้ใดได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิตค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ